สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
Salin Channel
ตอนนี้ อยู่ที่พัทยา
ใช่ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่เมสัน
ที่เมสันพัทยา
ใช่ ก็เป็นที่พักของพวกเราในครั้งนี้ใช่ไหม
ใช
เราไม่เคยมาที่นี่เลยใช่หรือเปล่า
่ เรา
น่าจะเคยมาชั้นหนึ่งแล้วนะ
ใช่หรออันนั้นเคยมากับใครอ่ะ
แต่ว่า
ไม่รู้
เราเปลี่ยนโรงแรม
ใช่ เรามาพัทยาบ่อยแต่ว่าเราครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เรานอนที่เมสันกัน ก็ที่นี่วิวสวยมาก แล้วก็ได้ข่าวว่าห้องพักก็สวยมากเหมือนกัน มีสระว่ายน้ำในตัวด้วย ก็เดี๋ยวพวกเราจะพาไปดูว่าเป็นยังไงบ้างห้องพักของพวกเรา
อ่ะฮะ
ใช่ ป่ะเดี๋ยวเรารอเช็คอินแล้วก็รอได้ห้องกันก่อน
แต่ว่ามันคิดว่ามันจะมีสระว่ายน้ำปล่อยคอนะ
ใช่ มีสระว่ายน้ำด้วย แล้วก็ที่นี่เนี่ยเดี๋ยวเราจะได้ไอติมฟรีด้วยถ้าเรามาพัก ใครอยากกินบ้าง
แต่ว่า ที่จริงมันมีห้องสอนด้วยนะ
ใช่ใช่ใครอยากกินไอติมบ้าง
ขอค่ะ
ขอผ่านเหรออะไรนะ
ที่
โอเค ไปเลย ซึ่งข้างบนนี้เนี่ยก็จะมีทั้งสระว่ายน้ำแล้วก็ฟิตเนส จากนั้นก็จะมีเป็นเหมือนกับร้านขายน้ำนะคะ ก็จะเป็นรับไอติมตรงนั้นเลย ก็จะได้ฟรีคนละโคนนะคะ ซึ่งเวลารับเนี่ยก็จะประมาณ2โมงถึง4โมงค่ะ ก็เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันว่าข้างบนเป็นยังไง ก็ตอนนี้พวกเราสองคนอยู่ที่ห้อง Beachfont Grand Pool Villa นะคะก็จะเป็นห้องนอนหนึ่งห้องใช่ไหม
ใช่ ใช
อ่ยู่ติดริมหาดเลย เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าข้างในเนี่ยเป็นยังไงกัน ก็คือเราจะต้องลงบันไดกันก่อน
ใช่
ไปเลย
ไม่ใช่ขึ้นบันไดต่างหาก
ขึ้นแล้วก็ลงใช่ไหม
อือฮึ
ข้างล่างเนี่ยเรียกได้ว่าพอมองไปตรงนี้คือแบบวิวสวยมาก
ใช่วิวสวยสุด
เห็นทะเล คลื่นแรงมากเลยวันนี้ ปลาลงค่อยๆนะ พอลงมาอันดับแรกเราจะเจอกับสระว่ายน้ำกันก่อนเลย นี่ ติดทะเลจริงๆ อุ้ยเจ็บไหมลูก
ฮัลโหล
แล้วก็อันนี้จะเป็นที่นั่งชมวิวข้างหน้า ไปเลยแต่บัตรเข้าไปเลย ก็จะเป็นเลื่อนเอาชึบ เข้าไปเลยค่ะ ก็พอเราเปิดประตูเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะเจอกับโซฟาที่นั่งเลยนะคะใช่เห่มือนห้องนั่งเล่นเนาะแต่เป็นห้องนั่งเล่นที่ติดกับเตียงนอนเลย
ใช เตียงนอนใช
ก็จะมีทีวีให้ด้วย
่
แล้วก็ขึ้นบันไดมา ก็จะเป็นเตียงนอน
เตียงนอน
ใช่ก็จะอยู่ตรงกลางเลยก็คือนอนทีก็คือเห็นวิวทะเลได้เลย แล้วก็มาตรงนี้ก็จะ อันนี้ก็มีทั้งเป็นตู้เย็นเนอะแล้วก็เป็นที่นั่งทำงานด้วย ส่วนถ้าเราเดินมาตรงนี้เนี่ย เราก็จะเจอกับ ห้องน้ำ นี่ ก็คือมีอ่างนะก็คืออ่างล้างมือ His and Her เหมือนเดิม ก็คือเป็นสองฝั่งนะคะ แล้วก็ข้างหน้าเราเนี่ยสุดยอดมากก็คืออ่างจากุชี่ เราสามารถอาบอ่างจากุชี่ได้ แล้วก็มองวิวออกไปข้างนอกเห็นทะเล แล้วก็สระว่ายน้ำของเรานั่นเอง เป็นวิวที่สวยมากๆ ก็ตอนนี้พวกเราได้ห้องอีกห้องหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นห้อง
ใช่ชื่อว่า Duplex Grand เรือ
Pool Villa ใช่ Duplex Grand Pool Villa ก็เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูกันว่าห้องข้างในนี้เป็นยังไง แต่ห้องนี้จะไม่ได้ติดริมหาดเหมือ่นห้องที่แล้ว
ใช
ค่ะเข้าไปเลย อันนี้ก็จะเป็นประตูเปิด ขึ้นหรือลงกันดี
พวกเรากันลงกันก่อน
โอเค งั้นเราก็ลงกันก่อน ลงไปเราจะเจอห้องนั่งเล่นเลย ก็คือกว้างอีก
ใช
ใช่เขาบอ่กห้องนี้เหมาะสำหรับการจัดปาร์ตี้จริงหรือเปล่า เพราะว่าเป็นพื้นที่กว้าง
ใช
แล้วก็ข้างนอกเนี่ยก็จะเป็นวิวสระว่ายน้ำแล้วก็เป็นที่นั่งด้วย
่ ใช่
ใช่ก็ไว้สำหรับปาร์ตี้เนี่ยแหละ
ใช่
เฮ้ยเจดีแอบเห็นบันไดตรงนี้ด้วยข้างนอก
อ้าว
ใช่ เดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูข้างบนกันก่อนดีกว่า
ใช่ ตอนนี้เราต้องขึ้นบันไดนี้กันก่อนแล้วก็ค่อย
ใช่หนูระวังนะ
ขึ้นไปบันได โอเคต่อไปภารกิจต่อไปคือการขึ้นบันได
ใช่ค่ะ ต่อไปเราจะขึ้นบันไดไปข้างบน ข้างบนนี้เราก็จะเจอกับห้องนอนนั่นเอง
ใช่โอ้
ก็จะมีโต๊ะทำงานเมื่อกี้เลย แล้วเราก็ห้องนอนมีที่วีให้ด้วย
ใช
ทีวีเหมือนรูปวาดเลยเนอะเขาตั้งเหมือนรูปวาดเลย
เฮ้ ยใช
แต่วิวตรงนี้เราจะมองไม่ค่อยเห็นทะเลเท่าไหร่ใช่ไหมสลิน
่ ใช
ต้องแต่ว่าห้องนอน่เราจะเปิดทางไหนดี เราเปิดทางนี้แล้วกัน ตรงนี้จะมองไม่ค่อยเห็นทะเลเท่าไหร่
มองไม่เห็นเลยทะเลเลยจริงๆ
ห้องใช่ ห้องนู้นจะเห็นทะเลมากกว่า
โอเค
แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูห้องน้ำกันว่าจะเป็นยัง่ไง
ใช
ห้องน้ำจะอยู่ชั้นเมื่อกี้เลย
นี่คือห้องน้ำของพวกเรา
ดูข้างบนสิข้างบนเป็นกระจกใสด้วยเราสามารถมองเห็นท้องฟ้าได้เลยสวยมากแล้วก็ห้องน้ำมีแอร์
โอ้ย
ห้องน้ำเย็นมากแล้วก็อ่างจากุซซี่ก็คือ บรรยากาศข้างนอกคือเห็นอะไรเห็นสระว่ายน้ำนั่นเอง เรียกได้ว่าเป็นห้องน้ำที่ใหญ่แล้วก็สวยมากเลยใช่ไหม
ใช่
อันนี้จะเป็นเมนูอาหารเช้าของที่นี่นะคะ ก็คือจะสามารถกินได้ทั้งที่ห้องเรา หรือว่าจะมากินที่ห้องอาหารก็ได้ แต่ถ้ามากินที่ห้องอาหารเนี่ยก็จะมีอาหารให้ตักเพิ่มนะคะ เช่นพวกขนมปังผลไม้หรือว่าจะเป็นสลัดอะไรพวกนี้ค่ะ
ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆข้างล่างด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ